สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากแถมกำไรดีด้วยค่ะ สามารถทำเป็นรายได้เสริมได้นะคะ นั่นก็คือน้องโดนัทลักกี้ดักกี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเทน้องโดนัทใส่ถ้วยสแตนเลสค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลมาโรยๆคลุกเคล้าน้องให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลทั่วๆเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาแพ็คใส่กล่องค่ะ แพ็กเกจที่เราใช้จะเป็นกล่องทียี่สิบสี่นะคะ หนึ่งกล่องเราจะใส่ไปจำนวนหกชิ้นค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ กล่องพื้นที่ของกล่องยังเหลืออยู่ค่ะ กล่องนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในแอปส้มนะคะ หรือจะเป็นร้านเบเกอรี่ใกล้ๆบ้านก็ได้ค่ะ พอใส่กล่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการติดสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็ใส่ส้อมไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ เวลาลูกค้ารับประทานนะคะ ลูกค้าก็จะได้มือไม่เลอะน้ำตาลค่ะ แล้วแพ็กเกจของเรานะคะ ก็จะดูดีน่ารักไปอีกแบบค่ะ ราคาขายเพื่อนๆก็จะสามารถคำนวณได้นะคะ ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ค่ะ นี่ขนมของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ บอกแล้วว่ามันง่ายจริงๆ